ครับสวัสดีครับวันนี้จะมา รีวิวนะครับการเช็ค ทุ่นนะครับนี่คือทุ่นพวก มอเตอร์สว่านมอเตอร์หินเจียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ใช้ทุ่นแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นของพวก Universal นะครับทีนี้เรามาดูว่า เรารู้ได้ไงว่าตัวไหนเสียไม่เสียเพราะว่ามัน เช็คยากเลยครับบางอันนี้ลวดมาเอี่ยมเลยนะครับทีนี้ผมจะมา สาธิตการ เช็คให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตตัวนี้ก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่าให้สังเกตดูเหล็กตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้นะผม ทำขึ้นมาเองถ้าซื้อเขาก็ จะแพงครับเป็นพันสองพันนะครับอันนี้ผม โมดิฟายขึ้นมาใช้เองนะครับดูลักษณะให้ดูเหล็กตัวนี้นะครับนี่ดูเหล็กตัวนี้ วิธีตัวไหนเสียไม่เสียเดี๋ยวเราจะสังเกตได้ไงเดี๋ยวค่อยดูนะครับ ให้ดูเหล็กตัวนี้นี่เหล็กที่ผมเนี่ย มันจะถือไว้ไม่ต้องไอ้นั่นแม่มากครับเนี่ย เหล็กตัวนี้ก็จะนิ่งเลยครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เนี่ยให้เหล็กตัวนี้ดู นี่ครับ นี่คือลักษณะของทุ่นที่ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ เราจะไปดูลองดูลูกอื่นดูว่า ลูกไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้นี่เราจะสาธิตให้ดู ลองดูตัวนี้ นี่นะครับ นี่ครับ นี่คือใช้ไม่ได้นะครับมันจะเด้งแบบนี้แหละครับ นี่นะครับ นี่คือการ เราจะรู้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะดูจากไอ้ ตรงไหนว่าเสียไม่เสียเนี่ยจะไม่รู้เลยเนี่ย จะรู้โดยการ ตัวเนี้ยสนามแม่เหล็กมันจะดูด ต่างกันกับตัวที่ใช้ได้นะครับ นี่ถ้าเราไปซื้อก็ หลายบาทนะครับผมไม่ค่อยได้ซื้อหรอก ส่วนมากจะ ให้รู้การทำงานของมันก่อนแล้วก็มา คิดทำขึ้นมานะครับ เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแต่ซื้อเขาก็ไม่ไหวนะ เครื่องมือทุกวันนี้แพง น่าจะพันกว่า 2,000 นะครับ ให้ดูแบบนี้ เราสามารถจะรู้ได้เลยว่าตัวไหนเสียไม่เสีย ถ้าไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับ เช็คยากนะครับพวกทุ่นเนี่ยนะครับเราต้องใช้เครื่องมือ พวกนี้